อืม
เอาเป็นไรไม่ออกจากห้องเลยครับวันนี้
วันนี้โฟกัสป่วย
ป่วยเหรอเนี่ย ขอจับหน่อยดิ โห ตัวร้อนจี่เลยครับไฟแทบไหม้โอ้ยโอ้ยทุกคนไฟขึ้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 น
โอ้ยไปขนาดนั้น
อุ้ย ทุกคนครับวันนี้นะโฟกัสนอนอยู่ในห้องทั้งวันเลยนะครับผมไม่รู้นะครับว่าโฟกัสเนี่ยเป็นอะไรนะนอนตั้งแต่เช้าจนนี้ก็โอ้โหเย็นแล้วเนี่ยทุกคนก็ยังไม่ตื่นอีกอะไม่ยอมออกจากห้องสักทีงั้นวันนี้ผมจะมาดูนะครับว่าโฟกัสทำอะไรอยู่ในห้องนอนแต่ก่อนที่เราจะเข้าห้องใครเราต้องทำไมครับเคาะประตูก่อน โฟกัส โฟกัสขอเข้าไปหน่อยนะ โอเคได้ไปงั้นเดินเลยครับ โอเค โหยังนอนอยู่เลย เป็นไรเนี่ย
พี่เฟรม
เป็นไรโฟกัสฮะ
อืม
เอาเป็นไรไม่ออกจากห้องเลยครับวันนี้
วันนี้โฟกัสป่วย
ป่วยเหรอเนี่ย ขอจับหน่อยดิ โห ตัวร้อนจี่เลยครับไฟแทบไหม้โอ้ยโอ้ยทุกคนไฟขึ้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 น
โอ้ยไปขนาดนั้น
อุ้ย อุ้ยอย่างนี้ พี่ก็ต้องทำหน้าที่พี่ชายที่แสนดีสินะถ้าอย่างนั้นเราต้องเริ่มจากการห่มผ้าห่มก่อนเลยอุ้ย อุ้ยตอนนี้โฟกัสตัวร้อนนะครับเราต้องใช้แผ่นกอเอี๊ยะในการแปะน้องนะครับผมเพื่อทำการลดไข้ใช่ไหมโฟกัสกับไม่ได้ปวดฟันนะครับทุกคนเราจะไปหาเจลลดไข้มาแปะตรง ปกติเขาแปะตรงไหนกันอยากได้แบบแปะธรรมดาหรือว่าแปะแบบพี่ฟิล์ม
ฮะ
แปะแบบพี่ฟิล์มก็แปะอย่างนี้เลย มันจะได้แบบทั้งหน้า ถ้าแปะธรรมดาก็แปะแค่หัว
แปะธรรมดา
เฮ้ยเสียดายจังเดี๋ยวผมไปหาเจลลดไข้ก่อนนะครับทุกคนครับโอ้ตอนนี้โฟกัสเป็นไงบ้าง
หืม
นี่ครับ
อุ่นเลย
ผมได้มาแล้วครับและนี่คลิปนี้ก็คือไม่มีสปอนแต่ว่ามีเจลลดไข้นะเดี๋ยวจะฉีกให้น้องก่อนนะครับ นี่นะอ๋อพิมจำได้แล้วเวลาเขาจะใช้ใช่ไหมทุกคนเขาต้องเอาไปแช่น้ำก่อน1คืนนะเพื่อให้มันเป็นวุ้นใช่ไหมจับตัวปุ๊บเป็นก้อนปุ๊บเป็นเหมือนกระดึ๊บทุกคนใครเคยดูกระดึ๊บแล้วก็มาแปะหัวนะมันจะช่วยลดไข้ดีมากเลยนะครับทุกคนครับอ่ะนี่นะแปะอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เหรอ
ต้องแกะนี่ก่อนต้องแกะนี่ก่อนไงตอนนี้โอ้โหน้องสาวผมป่วยตัวร้อนจี่เลยนะครับตอนนี้ อย่างนี้ถ้าเกิดว่ายังไม่หายคืนนี้ผมว่าต้องไปพาไปหาคลินิกประจำของพวกเรานะครับต้องพาไปฉีดนะครับอย่างนี้ โอ้ย นี่ครับ ส่งเลยครับช่าง
เอออย่าไปแรง
เอาคิวไว้ไหม นี่ครับ ตอนนี้
อ่า
มันก็แปะน้องเรียบร้อยแปะให้น้องนะอันนี้
แปะน้อง
ไม่ใช่แปะเจลลดไข้ให้น้องนะครับอันนี้ก็จะช่วยให้แบบว่าจากอาการตัวร้อนก็บรรเทาลงให้ตัวเย็นขึ้นติดลบองศาเลยหนาวไปไหมไม่ใช่แต่ว่าเรายังมีอีกหลายแผ่นนะคิดดูนะครับถ้าเกิดใช้แค่แผ่นเดียวเนี่ยมันยังหายเร็วขนาดนี้ถ้าเกิดเราใช้หลายแผ่นมันจะหายเร็วขนาดไหนนะครับทุกคน
นะ เฮ้ย พอแล้ว
เอ๊ะสักอันหรอกนะเป็นไรไปเนาะโอเคเดี๋ยวโฟกัสต้องถามก่อนว่าโฟกัสไข้ขึ้นช่วงไหนนะเวลาไหนฮะ
ตอนกลางคืน
กลางคืนเป็นไงมีอาการอะไรบ้างไหนบอกหมาดิ
<laughs> หมาอะไรหมา
ไม่ใช่หมอดิ
หนาว หนาวแล้วก็ไอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้แบบลมควันร้อนจากปากออกเลยนะทุกคน แปะแก้มแล้วกันอ่ะเพื่อปวดฟันนะโฟกัสแค่นี้พอเนาะแล้วความจริงมันจะมีอีกอันหนึ่งอะ
พอแล้ว
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวให้โฟกัสนอนพักผ่อนสักครู่นะครับผมเพื่อนๆอย่าไปกวนน้องโฟกัสเด็ดขาดนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยน้องโฟกัสอาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอนะคือถ้าเกิดเราป่วยเนี่ยต้องทำไมพักผ่อนให้เพียงพอนอนเยอะๆห้ามเล่นเกมนะครับทุกคนครับแล้วก็คุณแม่ครับน้องที่ป่วยไม่ใช่เพราะว่าเล่นเกมทั้งวันนะอาจจะเพราะอาการเกิดติดเชื้ออะไรติดเป็นไข้นะไม่ใช่เพราะเกมแน่นอนผมมานะครับ ตอนนี้โฟกัสก็นอนหลับอย่างพักผ่อนอย่างเพียงพอนะครับทุกคนแต่ว่าลืมถามน้องนะครับว่าโฟกัสเนี่ยกินยาไปหรือยังเดี๋ยวเราถามน้องโฟกัสก่อนนะครับโฟกัส นี่ปลุกโคตรแรงโฟกัสกินยายัง
ยัง
ยังไม่กินยาเหรอยังกินอะไรยัง
ยัง
คันยังไม่ได้กินยาและยังไม่ได้กินอะไรอย่างนี้ด้วยความที่ผมเป็นพี่ชายที่แสนดีของน้องโฟกัสผมต้องไปหาอะไรให้น้องรับประทานก่อนพี่มานะน้องรัก โอเค นี่ครับทุกคนผมตั้งใจทำมากกับนี่ครับมาม่าไข่ตุ๋นนะบอกเลยว่ารสชาติเนี่ยไม่ได้จัดจ้านมากนะอันนี้เหมาะสำหรับคนป่วยนะครับผม นะครับเราจะเอาไปเสิร์ฟน้องโฟกัสกันนะครับ กันเลยกันเลย กินข้าวกินข้าว นี่ผมตั้งใจทำมากเลยนะกับมาม่าไข่ตุ๋นโฟกัสนี่น่ากินมาก
ไข่ตุ๋น
แต่ว่าพี่จะชิมก่อน โอเคป่ะเพราะว่าพิมทำเนี่ยพิมก็อยากชิมเหมือนกันเพราะพิมหิว
ได้แล้ว
นี่นะทุกคนรสชาติและหน้าตาก็จะประมาณนี้นะนี่มีน้ำซุปร้อนๆนะให้เราได้ซดกระชุ่มกระชุ่มกระชวยคออ่ะครับผม คนป่วย กินได้แน่นอนนะคือตอนแรกคิดก่อนว่ามันจะทำอะไรดีใช่ไหม พอพิมคิดไปเรื่อยปุ๊บพิมจะทำให้กินแหละให้ทำให้น้องกันกินเพราะมันซดน้ำไปด้วย แล้วทีเนี้ยพิมคิดว่า เดี๋ยวการค่อยกินดีกว่าไหมการน่าจะต้องนอนอีกสักชั่วโมงหนึ่ง
ไม่หิวแล้วเนี่ย
นี
จะได้กิ่นยา
กัดโตละ
โอ้ย
จะให้ป้อนหรือว่า
กินเองก็ได้ไม่เป็นไร
เพราะว่าน้องโตแล้วนะครับ เชิญครับน้องพี่ และโฟกัสก็กินข้าวใกล้เสร็จแล้วเราก็จะเอายาให้น้องโฟกัสกินนะครับกิน ยังอิ่มยัง ฮะ5 เม็ด ฮะ อ่ะมา กินให้หมดนะ เราต้องเปิดน้ำให้น้องด้วย นะครับ
ทำไมไม่อยากกินนะ
ถ้าการไม่กินเดี๋ยวจะเอายาใส่ในลูกชิ้น
เฮ้ย
อ้าว ก็กินสิทุกคนเวลาป่วยต้องกินยาทุกคนนะครับแล้วก็ต้องเชื่อฟังพ่อกับแม่นะเพราะว่าแบบว่ากินยามันจะทำให้หายป่วยเร็วไง เราดูโฟกัสเป็นตัวอย่างนะเพราะโฟกัสจะกินภายใน3 2 1เริ่มเลยโฟกัสชอบกินยามากมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับเพราะว่าเวลาป่วยอะไรเงี้ยคือแบบไม่ค่อยกินยาน้ำชอบกินยาเม็ดมากกว่านะเวลาป่วยอะไรเงี้ยนานๆทีกินสิ เร็วๆเอาก็กินนี่
ไม่อยากกินยา
นี่นะทุกคนแบบโฟกัสนี่คือโฟกัสทำตัวอย่างที่ไม่ดีให้ดูนะว่าแบบว่าเอ้ยไม่กินยาอะไรเงี้ย เร็วเร็ว เร็ว
กระแตะ
กินทีเดียว5 เม็ดเลยไม่ต้องทีละเม็ดมันจะช้าเราเล่นเราเล่นเล่นกินอ่ะกินกินเท่าที่กินเป็น เร็วเร็ว
โอ้ย
เอาเฮ้ย
มันทรมาน
นี่ครับกินทีละเม็ดนะน้องโฟกัส ทีละเม็ดทีละเม็ดนะครับผ่านไปแล้ว3 เม็ดอีก2 เม็ดสุดท้ายนะครับเดี๋ยวดูครับว่าโฟกัสจะทำได้หรือไม่นะแล้วโฟกัสก็เติมข้าวไปก่อนคำหนึ่งเติมมาม่าไปก่อนคำหนึ่งนะครับ <laughs> เร็วกินอีก2 เม็ด เม็ดเท่านี้
ไม่เท่านี้ กลืนลงไปยังไงเนี่ย
ถ้าเรามี ความสามารถเราก็กลืนได้ไป
เฮ้ย
เร็วๆ ก็เหมือนเรากินน้ำธรรมดาเฉยๆอะ เร็วๆ เหมือนเรากินไข่เหมือนเรากินชานมไข่มุกแต่เราเผลอกลืนไข่มุกเข้าไปอะ เร็วๆเร็วๆเร็วๆ พอฟินจะไปหาอะไรกินละ
โอ้ย
กินน้ำกินน้ำกินน้ำ
ว้าย สุดท้าย
ยัง โอเคครับตอนนี้โฟกัสก็กินยาแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้โฟกัสนอนต่อนะครับไม่ต้องกินแล้วไม่ต้องกินแล้วไม่ต้องกินแล้ว ยังไม่หมดเลยนะแต่ว่าไม่ต้องกินแล้วเดี๋ยวนอนเลยนอนเลย
ขน
นอนเลยนอนเลยนอนครับนอน นอนเลยครับ นอนเลยโอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมก็เป็นพี่ชายที่แสนดีมากๆเลยนะครับสำหรับในการดูแลน้องของผมนะครับทุกคนเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมและผมก็จะขอตัวลาไปกินอะไรก่อนแล้วดูโฟกัสกินแล้วก็ไม่ไหวแล้วไปครับ <coughs> เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยป่วยปะเนี่ย
อย่า ไม่ได้
น่าจะป่วยนะทุกคนรอเล่นนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
และคำถามทิ้งท้ายเพื่อนๆชอบกินยาเม็ดหรือชอบกินยาน้ำมากกว่ากันแค่อยากรู้เฉยๆแค่อยากรู้เฉยๆลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับไปแล้วครับไปกันหลับ
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน